สำหรับพี่ๆที่เช่าบูชาพระสีวลีผงพราย รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่าการดูแท้เก๊ดูยังไงนะครับพระเนี่ยก็จะเนื้อหาธรรมชาติจะมีผงพรายขึ้นเนี่ยเป็นพรายดำๆนะครับขาวๆเม็ดๆนะครับแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีทั้งแบบจานฟอฟันกับเป็นยันกดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อเคลือบพิเศษแบบนี้นะครับหนึ่งเลยคือต้องมีกล่อง ไม่ว่าจะเป็นกำมะหยี่สีอะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้องมีกล่องนะครับชื่อรุ่นชัดเจนชื่อวัดชัดเจนอย่างนี้นะครับคราวนี้นะครับ อันที่สองที่จะต้องดูก็คือมวลสารนะครับที่อยู่ตรงหน้าอกของเขานะครับนี่คราวนี้นะครับที่ต้องดูกันให้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือตรงโค้ดครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวพิเศษอย่างนี้นะครับโค้ดจะเป็น แผ่นทองเหลืองแบบนี้ครับจะมีฟอร์ฟันนะครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลขหมายเลขเนี่ยจะไม่ถึง100แน่นอนนะครับเพราะว่าพระสร้างแค่99องค์อันนี้ก็คือวิธีการดูของแท้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ในเฉพาะที่เป็นเนื้อเคลือบนะเคลือบเขียว ขาวแล้ว ก็แดงแบบนี้นะครับ